สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้เรามารับมือใหม่กันนะครับ น้องยังไม่เคยขับรถมาก่อนนะครับ เพิ่งนัด สอนวันแรกนะครับผม โอเค ชื่อน้องอะไรนะครับ
ชื่อไมค์ค่ะ
น้องไม้นะครับ เคยขับรถมายัง
ยังไม่เคยค่ะ ครั้งแรกค่ะ
วันนี้เป็นยังไงวันนี้คิดว่า
วันนี้ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่า
ตื่นเต้นมาก่อนแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค เมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก่อนที่ผมจะถ่ายอะไรอย่างเงี้ย คือผมได้อยู่ในรถกับน้องมาแล้วเนาะ
ค่ะ
คือสอนอะไรหมดแล้ว ที่ผมจะเริ่มถ่ายเนี่ยเพราะว่าอยากจะมาทบทวนนะ
ค่ะ
เพราะต่อไปอาจจะมาดูตัวเองว่า เอ้ย อาจจะลืมอะไรไปไหมแค่นั้นแหละ หลักการที่อยากจะให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ
ค่ะ
โอเค เสียบกุญแจในช่องเลยครับ แบบใหม่สุดๆเลยนะ โอ้โห ปุดปัดไปยาวเลย
<laughs>
อันเมื่อกี้คือมันมาจากตัวเรานะครับ ที่ว่า ครั้งแรกของเราที่ยังไม่เคยมาบิดกุญแจมาใส่กุญแจเอง มันอาจจะแบบตื่นๆไปนะครับ
ค่ะ
นู่นไปถึงขั้นรอสตาร์ทแล้วนะเมื่อกี้ เพราะจริงๆมันมีหลายแก๊กนะ
<chuckles>
แต่เราเดาเราเสียบปุ๊บเราไปอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
บางทีมันอาจจะติดไปอีกยิ่งตกใจเข้าไปอีกนะ เราต้องเช็คก่อน อันนี้จะเริ่มแบบสอนเป็นเทคนิคนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ต่อให้เป็นออโต้มันมี การป้องกันความปลอดภัยก็จริง หนึ่ง เช็คเกียร์ P นะครับ ดูจากแป้นเกียร์ก่อนนะ
ค่ะ
P จอดมันก็จะสตาร์ทรถได้อยู่แล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้น บิดกุญแจ นี่ระบบไฟขึ้นแล้ว มันจะเด้งขึ้นมาเห็นไหม
ค่ะ
อันนี้มันจะบอกน้ำมันบอกอะไรทุกอย่าง ไอ้สีแดงสีอะไรต่างๆที่ขึ้นมาเนี่ย เมื่อเวลาสตาร์ทเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างจะหายไป อันเมื่อเช้าไม่ได้อธิบายถึงตรงนี้นะ เพราะว่าเราเร่งรัดให้มันเป็นก่อน ให้มันขับได้ก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอตอนนี้เรามาบอกปุ๊บเนี่ย สตาร์ทได้เลย โอเค เมื่อติดแล้วก็ปล่อยมือธรรมดาเลย
ค่ะ
โอเค แล้วทุกอย่าง ไอ้ที่เมื่อกี้ก็ยัง ถ้าปิดประตูนะครับ มันจะสังเกตที่หน้าจอนะว่ามีอะไรอยู่ไหม
ค่ะ
ยังมีอะไรเหลืออยู่ไหม สี
ตอนนี้เป็นตัว P อยู่
โอเค โอเค ลองเปิดไฟเลี้ยวขวาดูสิ ไปแล้ว ไม่เป็นไร นี่แหละ
<laughs>
<laughs> อยากให้เห็น
ตื่นเต้น
อยากให้เห็นเลยครับว่ามันสดจริงๆนะครับ เมื่อกี้เราขวาไปซ้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไร นี่แหละ อยากให้เห็นตรงนี้แหละ เอาขวาใหม่ เราหมุนพวงมาลัยรอบขวาครับ โอเค ขึ้น โอเค ประมาณนี้นะครับ คืออยากจะฝึกให้เป็นพื้นฐานเฉยๆอยากให้สังเกตเป็น เปิดไฟเลี้ยวซ้าย <coughs> แล้วก็หมุนซ้าย แล้วก็หมุนคืน ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องไปหมุนเยอะเพราะว่ามันจะพวงมาลัยติดขัด เราก็แค่ฝึกให้รู้ว่า ตรงไม่ตรงนะครับ อันนี้ถ้าพวงมาลัยตรงมันจะเป็นล้อตรงประมาณนี้นะ ไมค์ก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าเขาอยู่ในรถแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวไปดูคลิปพร้อมกันสำหรับคนที่มาดูนะครับ วิธีสังเกตพวงมาลัยตรงเป็นไงไหม
ก็ จะเป็นแบบว่า3 นาฬิกา เอ้ยไม่ใช่
ช่องบน
ช่องบนค่ะ
นะเอาแค่ช่องบน แล้วก็ก้าน3ก้านอยู่ข้างล่าง
<chuckles>
โอเคนะ
ใช่ค่ะ
หลักๆ อาจจะกระตุกกระตักนิดนึง เพราะว่าน้องเขาใหม่จริงครับ <laughs> เพราะว่าเขาไม่ได้โดนแบบพูดอะไรมาแบบนี้เลย เพราะว่าขึ้นรถปุ๊บผมก็สอนอย่างเดียวนะครับ พอตอนนี้ผมมาทบทวนให้เฉยๆ เพราะว่าไม่อยากให้ลืม มาฉีดน้ำกระจก เห็นไหม ลืมอีกแล้วใช่ไหม
ลืมค่ะ
ฉีดน้ำทำไง
ลืมจริงนะเนี่ย
กดเข้าหาตัวเอง นี่แหละครับ สิ่งที่ผมอยากเห็นคือ ต่อให้ผมตั้งใจที่อยากให้เขาเป็นมากแค่ไหน แต่เขาก็ยังจะลืมทักษะนะครับ นี่คือเป็นอะไรที่แป๊บเดียวก็ลืม ผ่านไป2ชั่วโมงนะครับ เมื่อเช้าเราลุยใช่ไหม ขึ้นรถปุ๊บไม่ได้ถาม
ใช่ค่ะ
แทบไม่ได้ถามชื่อเลยนะครับ ผมก็ลุยลุยลุย พอมาถึงจุดนี้ผมอยากให้ไมค์ จะเห็นตัวเองไม่ใช่อะไรหรอก จะเห็นตัวเองว่า เอ้ย เราไม่เป็น แล้วตอนนี้มันจำอะไรได้บ้าง ในสิ่งที่อยากให้เห็น
ค่ะ
เอาน้ำ เปิดน้ำเช็ดกระจก 5 วิขึ้นไป อยากให้มีประมาณนี้นะครับ โอเค แค่นั้นแหละ แล้วระบบปัดน้ำฝนระดับที่1ประมาณนี้ ระดับ2ดีมาก ระดับ3สังเกตนะครับ มันจะเร็วขึ้นนะ โอเค ปิดทั้งหมด ขั้นตอนนี้จบนะครับ <coughs> ไฟก็จบ วิธีการเปิดไฟหน้ารถ มันจะหมุนตรงนี้นะ
ค่ะ
จะมี1แก๊ก 2แก๊ก
ค่ะ
นี่คือปกติ โอเค บิดกลับ โอเค บิดกลับก็คือการปิด ตอนแรกๆหน้าจอมันจะมืด ตอนนี้มันจะเป็นอัตโนมัติอยู่แล้ว ถ้าเราเปิดขึ้นมามันจะมีไฟเขียวขึ้น เห็นไหม
เห็นค่ะ
เอาปิด โอเค อันนี้คือการปิดแบบ กลางวัน ตั้งใจเปิดทีนี้ตั้งใจเปิดสมมติว่า6 โมงเย็น เห็นไหมมันจะขึ้นมาเขียวตรงนี้นะครับ โอเคอันนี้คือไฟหรี่เฉยๆนะยังไม่ใช่ไฟหน้ารถนะเพราะว่าเราใช้ไปแก๊กหนึ่งถูกไหม
ค่ะ
แก๊กหนึ่งคือนี่นะ ถ้าอีกแก๊กหนึ่งคือเปิดไฟหน้ารถโอเคเปิดไฟหน้ารถ โอเค ทีนี้ถามว่าไฟสูงใช้ยังไงไฟสูงถ้าเตะไปข้างหน้า เห็นหรือยังเห็นมีอะไรผิดขึ้นเลย
เห็นแล้วค่ะ เห็นเป็นไฟสีน้ำเงินไฟสูง
ไฟสีน้ำเงินไฟสีฟ้านะครับอยู่ที่ตรงนี้นะ ตีกลับครับ ดึงกลับมา โอเค โอเคบิดกลับโอเคประมาณนี้วิธีการใช้ไฟสูงเป็นไฟเตือนก็จะดึงเข้าหาตัวเองประมาณนี้นะ ลองทำดู มันจะขึ้นใช่ไหม จะขึ้นตรงนี้
ใช่ค่ะ
นั่นแหละโอเควิธีการเช็คเมื่อเรา คนอื่นมาขับแล้วเขามือไปโดน <coughs> ขึ้นไฟสูงยัง
ขึ้นมา
เวลาสตาร์ทรถมันจะขึ้นอย่างนี้แหละ ถ้าไมค์เป็นคนขับไมค์ก็จะรู้ว่าเขาทำอะไรผิดไว้เราก็จะตามมาปิด โอเคปิดระบบทั้งหมด โอเค โอ้เยี่ยมมากโอเคครับประมาณนี้ครับต่อมาก็จะมาดูเรื่อง ข้างล่างสองแป้นเนาะไมค์เนาะ
ค่ะ
มีเบรกกับคันเร่งเหยียบเบรก เอาแบบกล้าๆเลยนะโอเคปล่อยเบรก เร่งคันเร่ง อ๋อ ก็ยังแรงเหมือนเดิมไม่อยากให้เจอตอนไปคนเดียวตอนเลี้ยวนะไมค์นะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าไมค์จะขับมาเยอะแล้วนะเมื่อกี้แต่ว่าไมค์ก็ยังเหยียบปรดอยู่อันนี้ก็ต้องระวังสิ่งที่เตือนตลอดตั้งแต่เรื่องพวกนี้
ค่ะ
เอาเป็นว่าเวลาไมค์ไปตอนเลี้ยวไม่ควรใช้คันเร่งถ้าไมค์จะเร่งจริงคือระยะที่ไมค์วิ่งไปสักพักมันตรงแล้วไมค์ค่อยเร่ง อันนี้เตือนไว้แล้วก็ยังมันก็จะติดมาอยู่ โอเคเหยียบเบรก อันนี้ผมเรื่องปฏิกิริยาเฉยนะครับคันเร่ง พอครบ10 นาทีคืนไมค์ก็ขับรถเป็นเลยเร่ง เพราะแบตเตอรี่เราก็จะหมดแล้วด้วยนะครับพอ เบรก เร่ง โอเคเท้าวางข้างล่าง
ค่ะ
ก่อนจะเข้าเกียร์ทำไงไหม
ต้องเหยียบเบรกก่อนค่ะ
โอเคเหยียบเบรกก่อน
ถึงจะเข้า
ดีทำอะไรดี
ดีเดินหน้าค่ะ
R
R ถอยหลังค่ะ
N
N เป็นเกียร์ว่าง
ดีมาก โอเคครับพร้อมลุยได้เลย เดี๋ยวเราจะไม่ไปกับน้องแล้วเพราะว่าน้องเขามีพื้นฐานมาแล้ว เอาง่ายๆก่อนนะไมค์
ค่ะ
เดินหน้าตรงไปที่ สุดที่แดดกับร่มแค่นั้นพอเหมือนมื้อเช้าที่พาทำเป็นการทบทวนก่อนและถอยหลังยาวมาหยุดที่ตรงนี้เหมือนเดิม
โอเคค่ะ
โดยที่ไม่ได้ตามไปนะโอเคเริ่มได้เลย โอเค ลุยเลย เป็นอิสระไปได้เลยจะเร่งได้อะไรได้แล้วแต่ แต่ว่าตอนถอยก็ให้ช้าๆ คือสาเหตุที่ผมไม่ตามเพราะว่าผมอยู่ ในรถมากับน้องแล้วนะครับเมื่อเช้านี้นะแต่ว่าตอนนี้ผมอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศลงมายืนอยู่ข้างล่างบ้างนะครับ ใครที่เข้ามารับชมใหม่ๆนะครับลืมไปนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สนใจโทรก็ 0883350072 นะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานนะที่จริงน้องเขาขับได้เยอะกว่านี้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ไม่เป็นนะครับไม่เป็นเหมือนคนที่ดูอยู่ตอนนี้แหละนะครับ พอเขาหยุดแล้วเขาก็เข้าเกียร์ถอยอะไรได้เองแสดงว่าเขาจำได้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้โปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมได้สอนผมได้บอกอะไรไปค่อนข้างเยอะแล้วนะ ที่ปล่อยได้นี่เพราะว่าน้องเขา เริ่มจำเริ่มอะไรได้แล้วนะครับผมอยากให้น้องเขาได้เห็นตัวเองด้วยว่าความคืบหน้านะครับก่อนหน้านี้อาจจะมีการเหยียบอะไรผิดๆพลาดๆไปบ้างนะครับ เห็นไหมครับผมยืนรออยู่ตรงนี้น้องก็ขับมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูว่าเขาจะเบรกไหมตอนที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ มาอีกไหมมาอีก โอเค อีก รู้ว่าพึงระวังถูกต้องถอยไปอีก ถอยมาเรื่อยๆเพื่ออยากรู้ว่าขับเองหรือเปล่านี่นะครับเป็นคนขับก็ขับเองพอแล้วไหม
อือฮึ
เดินหน้าแล้ววนอาคารพละนะ
ค่ะ
โอเค เร่งได้นะเร่งได้ ตามที่เราฝึกมาเลย นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับ น้องยังน่าเครียดนิดนึงนะครับเพราะว่า ตื่นเต้นนะครับ สังเกตนะครับสังเกตดูว่ามีการเปิดไฟมีการอะไรทุกอย่างตามที่สอนมาเมื่อเช้านี้แล้วนะครับ ตอนนี้จะเข้า3ชั่วโมงนะครับก็น้องก็ มีความคิดเป็นของตัวเองแล้วนะครับจากเมื่อเช้าก็รอให้บอกซ้ายบอกขวาตอนนี้น้องก็โอเคเริ่มเลี้ยวเริ่มอะไรได้นะครับ เดี๋ยววนอีกรอบนึงแล้วก็มาอีกรอบนึงนะ
โอเคค่ะ
จะให้ครบทุกมุมแต่นี่จะเดินเอาเอง
โอเค
ส่วนไม้ก็ขับไปโอเคไปได้เลย ตั้งคืนพวงมาลัยด้วย คืนให้ตรงก่อน ประมาณนี้นะครับผม ก็จะให้เห็นภาพได้เยอะที่สุดนะครับว่า น้องเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวก็จะสอนให้มันยากขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อเพิ่มเติมทักษะให้มากขึ้นกว่านี้นะครับผม พอถึงจุดเลี้ยวน้องก็เลี้ยวได้นะครับน้องก็โอเคเปิดไฟเลี้ยวไม่ลืมนะครับ เอาอีกรอบหนึ่งนะไหม คืนพวงมาลัยก่อน ก็จะประมาณนี้นะครับ อยากให้เห็นภาพว่า เรียนแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับหลักๆแล้วนะครับจำอะไรได้บ้างนะครับผม เวลาไปขับเองจะเป็นยังไงบ้าง อยากให้เห็นภาพพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวไปจอดรออยู่มุมนู้นนะ มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาจบที่ท่าจอดนะครับ มาช้าๆ แล้วก็ช้าๆไปจอดตรงช่องนั้น ช้าๆ ให้จบด้วยท่าจอดนะครับ เดินหน้าเข้าไปไหม เบาไว้เบาไว้ ดึงเข้าไปอีก เดินเดินเดินเบี่ยงขวาออกเบี่ยงขวาออก โอเค หมุนหมุนขวาออกมา อีก พอถอยหลังซ้ายเต็มลำ โอเคเดินหน้าตรง ตัวนี้เป็นโจทย์ที่ยากที่สุดนะครับตัวนี้ แต่ว่ารอให้น้องเห็นภาพเฉยๆว่า จริงๆแล้วเวลาอยู่คนเดียวที่ไม่มีใครบอกจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ถอยถอยถอยหลัง พอเดินหน้าซ้ายเต็มลำเลยนะ หมุนเข้าซ้ายเต็มลำเลยเยอะๆเราช้ามากๆไม่ต้องรีบ